อ่ะ เดี๋ยว เราดูนะครับว่า เราดูหนังเรื่อง Forrest Gump เสร็จแล้วเนี่ยผมมีคำถามนะ คือ อย่างที่ผมบอกเนี่ยว่า ภาพยนตร์เนี่ยมันยังให้เกิดปัญญานะครับคือเวลาเราทำหนังเนี่ย คนที่จะ เป็นผู้กำกับ หรือว่าเราจะเขียนบทหนังหรือสร้างหนังสักเรื่องนึงเนี่ยมันต้องความคิดมันต้องตกผลึกอ่ะ คือถ้าคุณจะทำหนังเกี่ยวกับชีวิตคนเนี่ยหรือการใช้ชีวิตเนี่ย มันจะต้องมีแนวคิดอะไรบางอย่างที่ตัวคนทำเนี่ย เหมือนกับว่าผ่านหรือว่าได้เรียนรู้อะไรมา แล้วเอามาย่อยใช่ไหม ย่อยเสร็จปุ๊บเราก็ใช้เทคนิค ทางหนังทางภาพยนตร์จะเป็นเสียงเป็นฉากเป็นอะไรอ่ะมีอยู่7อย่างใช่ไหมที่ผมเคยสอนไปภาพยนตร์คือศิลปะแขนงที่7เนี่ยเราใช้สิ่งเหล่านี้มาทำคือทำออกมาเป็นหนังหนึ่งเรื่องนะครับ อ่ะธีมของหนังคืออะไรครับ ธีมของหนังเรื่อง Forrest Gump คืออะไร ธีมคืออะไร
นิทานเรื่องนี้นิทานเรื่องนี้สอน
ธีมคือสิ่งที่เป็นนามธรรมใช่ไหม เพราะฉะนั้นมีคำว่าเด็กออทิสติกได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ ความรักไม่ได้ความรักจับไม่ได้
ใช่ไหมถ้าเราพูดถึงเด็กออทิสติกปุ๊บเนี่ยมันกลายมาเป็นรูปธรรมอ่ะจับต้องได้
อ่า
ธีมต้องเป็นนามธรรม
แต่ว่าที่บางคนยัง
เอางี้ก่อนหนังยาวมีได้หลายธีมหรือเปล่า
ไม่มีได้หลายธีม
คือ
รักมันก็นั่นนั่นไม่รู้
อย่างนี้นะครับพอเราตั้งคำถามว่าหนังยาวไม่ได้หลายธีมไหมเราต้องมาดูว่า เวลาเราทำหนังเนี่ยเราต้องการจะสื่อสารอะไรกับคนดูอ่ะคือถ้าคุณต้องการจะสื่อสารหลายๆอย่างสมมุติอ่ะคุณจะบอกว่า ตัวละครตัวเนี้ยพบเจอความรักจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ว่าคุณจะบอกว่าเป็นเรื่องราวของคนที่อยู่กรุงเทพแล้วไปถึงเชียงใหม่ จุดมุ่งหมายของหนังมันมีมากกว่าหนึ่งจุดได้ไหม
ได้ครับ
หนังไปจบที่ลำพูนได้ไหม
หนังไม่จบถ้าหนังไม่จบพัทลุงนี่แปลก
เปิดจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แล้วย้อนกลับมาที่ลำพูนเนี้ย
หนังไปจบที่ลำพูนได้ไหมอ่ะ
ไปจบที่เชียงใหม่ ไปเชียงใหม่ไปเชียงใหม่แล้วก็กลับมาลำพูน
คือ ถ้าคุณจะบอกว่าหนังยาวมีหลายธีมคือมันเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนเราตั้งคำถามดีนะคือผมมาเคยเจอบางคนเขาบอกว่าหนังยาวมีหลายธีมได้ เรียกว่ามี sub theme อ่ะ อย่าเรียกว่ามีหลายธีมคือมี sub คือเป็นธีมย่อย ธีมย่อยๆลงไปเป็นแง่คิดย่อยๆก็อาจจะได้ แต่ในหนังหนึ่งเรื่องมันจะต้องมี main theme หรือว่าความคิดหลัก ที่มันชัดเจนที่สุด อะไรที่ไม่เกี่ยวกับธีมเราไม่ต้องใส่มันอยู่ในหนังรู้ไหมผมบอกตลอด
Life is like a box of chocolate. You will never know what you will get อ่ะอืม ใช่เพราะว่า
แล้วมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ชีวิตก็เหมือนกับกล่องช็อกโกแลตว่าคุณไม่รู้จะหยิบอะไรได้ต่อไปอะ
คือ ถูกคือมันอย่างนี้คือเวลาในเรื่อง Forrest Gump เนี่ยเวลาเขาทำเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบชีวิตกับ
อืมใช่
การหยิบกินช็อกโกแลต แต่พอเราเวลาเราพูดถึงช็อกโกแลตเรารู้ว่ามันเป็นขนมอ่ะ ทีนี้ไอการหยิบกินขนมที่เราไม่รู้ว่าเราจะโดนไส้อะไรเนี่ยมันหมายความว่าไง
เราควบคุมมันไม่ได้ เราควบคุมชีวิตไม่ได้
เราควบคุมชีวิตไม่ได้แล้วมันหมายความว่าไงอีก ทำไมควบคุมชีวิตไม่ได้แล้วมันทำไมชีวิตเรามันทำไม
You find make the most of it อะไรอ่ะ คนดวงดีจะได้เงินเยอะ <laughs> ไม่ใช่ละ
ใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุข
เดี๋ยวเรื่องเงินอ่ะเดี๋ยวผมจะเราต้องมาคุยกันดิว่าเราดูแล้วเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันเรื่องเงิน
ทุนสร้าง55 ล้านรายได้600กว่าล้าน
ชีวิตเหมือนกินไอหยิบสุ่มอ่ะแรนดอมใช่ไหมแรนดอมขนมมันไม่รู้จะโดนไส้อะไรแล้วมันหมายความว่ายังไงไอขนมเนี่ยมันเป็นรูปธรรมคือเขาใช้ขนมมาเล่าไงเห็นไหมคือเวลาเราทำหนังเราต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่างเราใช้ คนที่ไม่รู้ว่าหยิบแล้วจะเจอไส้อะไรเนี่ยมาเล่า
เจอเหตุการณ์ต่างๆในชีวิต
แต่ ใจความของหนังสิ่งที่เป็นธีมสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมเนี่ยคืออะไร
เอาให้
เขาเปรียบเทียบใช่ไหมว่าคนเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนกับหยิบกินขนมช็อกโกแลตที่ไม่รู้จะเจอไส้อะไร ไอการหยิบกินขนมเนี่ยมันเป็นรูปธรรมเนี่ยเรานึกออกเราพูดถึงว่าคนหยิบกินขนมไม่รู้เจอไส้อะไรเรานึกออกเป็นรูปธรรมทีนี้นามธรรมหรือว่าธีมของหนังเนี่ยคืออะไร
ก็
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร
สอนให้รู้ว่าจงมีความสุขกับสิ่งที่ได้กินไม่ว่ามันจะไส้อะไรก็ตามป่ะอะไรประมาณนี้ป่ะ
อ่ะทีนี้เราบอกว่าจงมีความสุขกับสิ่งที่ได้กินแสดงว่าหนังเรื่องนี้ต้องพูดถึงเรื่องการกินทั้งเรื่อง
ไม่ใช่หมายถึง
อ่ะเอาคุณคิดใหม่คุณคิดใหม่
เอาใหม่ จงมีความสุขกับการใช้ชีวิต
คุณคิดใหม่
ไม่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับชีวิตของคุณอ่ะ
ถูกต้องอ่ะคุณมาเอาของรางวัลไปนะครับอ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
ใช่เขา
เดี๋ยวตีความได้เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะใหม่
คืออย่างนี้เนี่ยคือเวลาเราดูหนังหรือเวลาเราจะทำหนังสักเรื่องนึงเนี่ย ผมบอกเสมอว่า หนังคุณเริ่มจากไอเดียอะไรก็ได้คุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากสงครามเวียดนามก็ได้ คือไอเดียคือสิ่งแรกที่คุณดูจะได้รับใช่ไหมหรือว่าสิ่งแรกที่เวลาเราพูดถึงหนังเรื่องนี้แล้วคนดูจะคิดถึงสิ่งนี้อย่างเช่นไททานิกก็คือเรือชนภูเขาน้ำแข็ง คุณจะอาจจะได้รับไอเดียว่าอยากเห็นเรือชนภูเขาน้ำแข็งอ่ะจะเป็นยังไงแล้วก็เกิดมาเป็นหนังไททานิกก็ได้ถูกไหมครับ อย่างเวลาเราจะทำหนังอย่าง Forrest Gump เนี่ยก่อนที่จะมาถึงธีมได้เนี่ย เขาอาจจะมีแรงบันดาลใจจะเป็นเรื่องในสงครามเวียดนามหรือเรื่องเกี่ยวกับคนปัญญาอ่อนที่มีความรักแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย พอเวลาคุณทำหนังออกมาเป็นในภาพรวมแล้วเนี่ย big picture เนี่ย ทุกอย่างที่อยู่ในหนังเนี่ยต้องเกี่ยวกับธีมนะ อะไรไม่เกี่ยวกับธีม คุณไม่จำเป็นแต่คุณตัดออกไปให้หมดนะครับ อย่างเช่นขนนกเนี่ย ถ้าคุณดูเนี่ย มาตั้งแต่เปิดเรื่องเลยใช่ไหมขนนกลอยมาตามลม บังคับอะไรไม่ได้เลย แล้วมาตก ตรงหน้าพระเอกใช่ไหมพระเอกก็เริ่มเล่าเรื่อง ทีนี้เรื่องของ Forrest Gump เนี่ยพระเอกมันเล่าเนี่ย ชีวิตมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีขึ้นมีลงใช่ป่ะ ตั้งแต่เดินไม่ได้จนเดินได้เหมือนคนปกติอะ ไปเป็นทหารโดนยิง กลับมาจากคนที่ไม่มีอะไรเลย
รวยชิบหาย
อยู่แล้วก็วันหนึ่งก็รวย รวยเสร็จปุ๊บ
รวยมากอีก
รวยมันก็ไม่เห็นมันใช้เงินอ่ะ เราเห็นมันก็ไปตัดหญ้าอะไรของมัน <laughs> สุดท้าย คนปัญญาอ่อนอยากจะมีความรักใช่ไหม แม่ก็จากไป แฟนก็จากไปทิ้งให้ตัวเองเลี้ยงลูก และสุดท้ายไอ้ขนนกอันเดิมก็ตกลงจากหนังสือของมันใช่ไหมแล้วก็ลอยไปตามลม สิ่งหนึ่งที่ผมจะชี้ให้เห็นคือตัว Forrest เนี่ย ไม่เคยกล่าวโทษคนอื่นนะที่เข้ามาในชีวิตมันแล้วทำให้ชีวิตมันเกิดอะไรขึ้นก็ตาม อย่างเช่น เหตุการณ์ เรือที่มันซื้อเรือแล้วมันจับกุ้งไม่ได้เลยอ่ะ มันก็ไม่เคยกล่าวโทษว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นเพราะมีเรือเป็นร้อยๆลำเลยแย่งมันจับ คือหนังเนี่ยในเรื่อง Forrest Gump เนี่ยเราดูวิธีการเล่ามันเล่าเรื่องแบบไหนมันไม่ได้เล่าเรื่องแบบหนังทั่วไปอ่ะคือมันเล่าเรื่องผ่านมุมมองใดมุมมองหนึ่งก็คือตัว Forrest เองเราถึงจะเห็นว่ามันมี voice over ของตัวละครเอกอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม voice over ของทอมแฮงค์ ทีนี้ พอเวลาเราตอนเราจะเขียนบทเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าพอมันเล่าเรื่องจากมุมมองของคนที่ IQ ต่ำอ่ะหนังมันจะต้องเป็นยังไง มันจะไม่ใช่หนังที่จริง 100% ถูกไหม อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งคือเวลาเราคิดแล้วว่าอ้อย เราจะเล่าเรื่องจากตัวละครตัวเนี้ยเราก็ต้องรู้ว่าแล้วในภาพที่ตัวละครตัวเนี้ยไปเจอมาแล้วมันมาเล่าอ่ะมันเอาแฟกต์ในสงครามเวียดนามมาเล่าเป็นทูต ในมุมมองของคน IQ ต่ำอ่ะภาพมันจะเป็นยังไงเหตุการณ์มันจะเป็นยังไง ว่า เกิดอะไรขึ้น มันก็มองเขาเรียกว่าเป็นคนมองโลกในแง่ดีใช่ไหม เราดูเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเอาใจช่วยตัวละครแบบเนี้ย ถ้าเทียบกับเพลงไทยก็จะเหมือนเพลงบัวลอยอ่ะของคาราบาวอ่ะ
บัวลอย
ใช่ป่ะ ถ้าคนบุคลิกแบบเนี้ยนะครับ อ่ะนี่ย้อนกลับมาเรื่องการสร้างตัวละครนะครับคือเวลาคุณสร้างตัวละครเนี่ยตัวละคร IQ ต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ย เหตุการณ์ที่มันเจอมันจะเล่าผ่าน ความที่ไม่ปกติอ่ะ มันจะมีอะไรบางอย่างไม่ปกติ คือมันอย่างนี้เวลาเราสร้างตัวละครหนึ่งตัวแล้วเรา เอาเรื่องใส่ไปให้มันเนี่ย เราใส่ให้มัน แค่เรื่องที่เป็นแฟกต์อย่างเดียวคือจะให้มันเล่าบุคลิกมันว่ามันเป็นคนยาอ่อนด้วย เอามันไปนั่งบวกเลขแล้วทำให้เห็นว่าบวกเลขไม่เก่งมันไม่น่าสนใจมันต้องใช้วิธีอย่างอื่น อย่างเช่นไอ้ตัวนี้ก็คืออะไรทำเสียงล้อเลียนผู้ใหญ่ที่มานอนกับแม่มันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมว่ามันเนี่ย มีคนมานอนกับแม่มันก็ยังไม่รู้เรื่องว่าเขาทำอะไรกันก็ยังทำเสียงอะไรบ้าๆบอๆอะไรเลียนแบบเขาไป นะครับ ผมอยากจะ ให้พวกคุณลองย้อนนึกภาพกลับไปตอนที่ Forrest วิ่งกลับไปช่วย บับบ้าชื่อบับบ้าใช่ไหม
ครับ
บับบ้ามาแล้วก่อนบับบ้าจะตาย คุณดูงาน production design scene ที่มันกำลังจะตายเนี่ย คืออุ้มเอาไว้ในอกใช่ไหมแล้วก็รอเฮลิคอปเตอร์มารับ เขาก็เริ่มจุดไอ้ระเบิดควัน เห็นว่าเขาใช้ระเบิดควันสีอะไร
ย้อนไป
ผมเห็นเป็นสีม่วง
ย้อน
ติดใจ
ทีนี้ไอ้ฉากที่มันเป็นสีม่วงเนี่ยคือมันน่าสนใจตรงที่ว่าตัวละครที่เป็น คนขาวกับคนดำที่ในยุคนั้นเขา ถูกกีดกันออกจากกันนะ แต่มันช่วยเหลือกัน มันก็เป็นควันสีม่วง หมายความว่าไง สีม่วงเป็นสีของอะไร
ชาวสีม่วงนะเก
เวลาเราเขียนบทหนังเราก็จะเขียนว่า Forrest อุ้มบับบ้าออกมาอยู่ที่ริมแม่น้ำเขาอุ้มบับบ้าขึ้นบับบ้าไม่พูดอะไรก่อนที่จะสิ้นใจ ระหว่างที่รอเฮลิคอปเตอร์มาช่วยชีวิตคือเราเขียนบทมันอาจจะไม่มีไอ้ควันเนี่ยไม่อยู่มันอาจจะไม่อยู่ในบท แต่พอเวลาเราเป็น production design อ่ะ
มันไม่ได้
มันต้องคิดไง คือเราจะใช้คำว่าสีควันอะไรก็ได้อย่างเงี้ยไม่ได้ถูกไหมตอนที่เตรียม art เตรียมไปหรือ production design คิดไปอ่ะ
เขาจะเตรียมสีแบบว่าสายลุ้งมา
ไม่ผมว่าเขาได้เตรียมอ่ะให้มันเข้ากับยุคนั้นว่าเขาใช้สีอะไรเปรียบเทียบกับสงครามเวียดนาม
จากบทอ่ะ
ของนั้นอะ
คือ อย่างแรกต้อง research ใช่ไหม
ใช่
ต้องไปดูสงครามเวียดนาม
Pop the Smoke
ว่าเขาใช้สีอะไร
ว่าใช้มีสีอะไรบ้างแล้วเราก็เลือกใช่ป่ะเราค่อยมาเลือกว่าเราจะสื่อสารอะไรด้วยสีอะไรถูกไหม
ใช่
ทีนี้พวกเราดูให้ดีว่าเวลาเราทำงาน art ในหนังเนี่ยคือมันต้องเลือกอ่ะ
ไอ้ที่ม่วงเหรอวะ
มันต้องเลือกเพราะมันมีผลนะครับกับการตีความของผู้ชม คืออย่างที่ผมบอกในบทเขาอาจจะไม่ได้เขียนก็ได้ครับว่า ควันสีอะไรอาจจะบอกแค่ว่าเนี่ยมารอเฮลิคอปเตอร์แล้วมีการจุด smoke grenade แต่ว่าสิ่งที่คุณต้องไปคิดมาก็คือ ใช้แต่ละสีอะความหมายต่างกันหมดเลยนะ อย่างแรกคือการ research พอคุณรู้ว่ามันมีสีอะไรที่ใช้ได้บ้างแล้วคุณก็ไปดูมาว่าสีอะไรคุณจะสื่อสารอะไร
ผมรู้แล้วมันจะบอกไอ้บ้าบ้าเป็นเกย์ ไม่เกี่ยว
นี่เหมือนฟิล์มเลย
เราดูตัว Forrest กับตัวเจนนี่ ตัวละครตัวนี้เวลาเขาสร้างเนี่ยเขาสร้างให้มันอยู่ขั้วตรงข้ามกัน
คนละขั้วเลย
ใช่
ตัวเจนนี่เนี่ยเป็นพวกรักอิสระเลยนอกกรอบใช่ป่ะไม่ชอบผูกมัด ตัว Forrest นี่คือเป็นพวกแบบ
อยู่ในกรอบ
ใครสั่งอะไรก็ทำอ่ะ
หยุดวิ่งหยุดวิ่ง
บอกให้วิ่งก็วิ่งใช่ไหมบอกให้หยุดก็หยุดบอกให้ประกอบปืนก็ประกอบให้ถอดปืนก็ถอด
เอ้ยเขาใช้ฟัง
คือไม่มีความคิดของตัวเองอ่ะ ใช่ป่ะเนี่ยคุณสังเกตฉากตีปิงปองนะคุณมีเวลาไปย้อนดูพอครั้งแรกที่มันได้ตีมีนายทหารที่ใช้ไม้เท้าอ่ะไปตามมันบอกว่าเฮ้ยมาลองไหม ฟอเรสก็มาลองใช่ป่ะแล้วฟอเรสก็บอกว่าผมไม่เคยเล่นมันก็หยิบลูกปิงปองขึ้นมานายทหารนี่ก็หยิบขึ้นมาก็บอกว่า
จ้อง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 
เล่นง่ายๆเลยอย่าคลาดสายตาจากลูกปิงปองมันก็ส่ายไปส่ายมาฟอเรสก็หัน
Forrest ก็ทำตาม
มองตาม
ไปหันมาใช่ไหม คุณไปสังเกตหลังจากนั้นมาฉากตีปิงปองมันไม่เคยกระพริบตาเลยนะ ไม่เคยกระพริบตาเลย
ไม่กระพริบตาเลย
มัน ถ่างตาตีตลอดเลย
มองตลอดเวลา
คุณลองไปสังเกตดูคือสิ่งเหล่านี้มันเป็นเล็กๆน้อยๆอะครับที่คนเขียนบทจะต้อ
แหงแม่งน้ำตาไหล detail
งศึกษามากๆเลยว่าคนที่อย่างที่ผมบอกอะคนที่ IQ ต่ำอะเวลาเล่าเรื่องของตัวเองแล้วอะภาพมันจะ เกินจริงอะคนบ้าอะไรตีปิงปองทั้งเกมไม่กระพริบตาเลยอะแต่ในหนังมันของคน IQ ต่ำมันเป็นอย่างนั้นไงสิ่งที่เขาเล่ามันเป็นอย่างนั้นนะบอกว่าเนี่ยวิธีเล่นง่ายๆคือห้ามหลุดสายตาจากลูกปิงปองนะมันนี้มันลืมตาตลอดเลย นะครับ ทีนี้ตัวละครเจนนี่เนี่ย พอมันสร้างมาคู่ตรงข้ามเนี่ยเวลาเรา set art direction หรือว่าเราจะ set production design เนี่ยเราสามารถจะสื่อสารให้มันเห็นภาพได้ชัดขึ้นถ้าเกิดคุณสังเกตในห้องนอนของ Forrest เนี่ย จะมีรูปภาพ ในรูปภาพมันจะมีม้าสีดำกับม้าสีขาว มีใครเห็นมั่ง
ดูว่าอะไรนะอาจารย์
ครับม้าดำกับม้าขาว
แล้วก็มีอีกฉากหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ พอเราสร้างตัวละครที่มันอยู่ขั้วตรงข้ามกันระหว่างเจนนี่กับ Forrest แล้วเนี่ย เราจะทำให้มันเจอกันแต่ละครั้งอะมันเป็นเรื่องแบบ
แปลกๆอะ
เรื่องเหลือเชื่อ ตัวละครที่มันเชื่ออะไรแตกต่างกันนะแต่มาเจอกันอย่างเช่น ในฉากที่ Forrest ขึ้นไปพูดสุนทรพจน์ แล้วมีนายทหารมาดึงปลั๊ก ไมโครโฟนออก คือเวลาเราจะคิดสถานการณ์หรืออีเวนต์ในหนังให้มันมีความน่าสนใจอ่ะเราจะให้ตัวละครที่สุดขั้วสองฝั่งมาเจอกันได้ไงระหว่างคนที่ไปรบกับคนที่ต่อต้านสงครามเนี่ย แต่ว่าเหตุการณ์นี้เขาอิงจากเหตุการณ์จริงว่ามีการแบบไฮปาร์กอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าไอ้ Forrest เวลามันเล่ามันก็เอาชีวิตมันใส่เข้าไปว่า มาเจอกันใช่ไหมเป็นจุดผสานกันระหว่าง พวกแบบต่อต้านสงครามกับคนที่ไปรบอันนี้ผมชวนคุยเรื่องสุดท้ายแล้วผม คุยเรื่องการใช้ชีวิตหน่อยพอเราดูหนังเนี่ย เราได้ปัญญาอะไรจากหนังเรื่องนี้ไหมเป็นบทเรียนที่น่าสนใจนะคือเวลาเราดูหนังแล้วถ้าเราถอดได้อะหนังที่ขึ้นหิ้งมีบทเรียนทุกเรื่อง
Saving Private Ryan ครับ
หนังที่ขึ้นหิ้งมีบทเรียนทุกเรื่องแต่ประเด็นคือเราดูแล้วเราอะตกผลึกจากหนังได้ไหมว่าหนังสอนอะไรเราอยู่อะหนังที่ได้แบบ
ดูกับมาแต่แปดก็มี
รางวัลอย่างออสการ์เนี่ยหนังที่ได้ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเนี่ย บทมันจะเป็นลักษณะประมาณเนี้ย
สอนอะไรบางอย่างกับเราอะครับ
สอนอะไรบางอย่าง
สอนโดยที่คนดูยังคิดไม่ออก
สอนอะไรบางอย่าง
ให้คนดูตีความ
แต่เราต้องฝึกนะคือสมัยก่อนก่อนที่เราจะเข้ามาเรียนเนี่ยเราดูแล้วเราไม่เก็ตอ่ะไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ต้องดูแล้วต้องเข้าใจแล้วนะครับ คือเมื่อก่อนเราอาจจะดูสนุกอ่ะดู CG ดูอะไรอย่างเงี้ยอย่าง Saving Private แล้วเราดูแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันสนุก ฉากสงครามอะไรเงี้ยแต่พอตอนนี้เราเรียนหนังแล้วเนี่ยเป็นนักเรียนภาพยนตร์แล้วเนี่ยเราต้องดูเราต้องเข้าใจมันนะ
In the life I used to
ทีนี้เนี่ยเรื่องการใช้เงินน่ะหนังสอนอะไรเราบ้างไหม ดูแล้วเราได้อะไรกลับไปจากหนังบ้างไหมเรื่องการใช้เงินคือ
บอกว่าอะไรนะ
ธีมอ่ะธีมหนังเนี่ยมันบอกชัดอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า ไม่ว่าชีวิตจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะจงมองหาจงมองในแง่ดีแล้วจงมีความสุขกับมันอะไรเงี้ย
ตอนไหนนะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่า Forrest จะมีหรือไม่มีอ่ะ ไม่ว่า Forrest จะมีหรือไม่มีมันก็
อ๋อ
ไม่ทุกข์
ไอตอนที่ประกอบจบนะ
ถูกไหม
ก่อน
คือหนังจริงๆมันพูดถึงปรัชญาการใช้ชีวิตที่แบบลึกมากนะแต่ว่าวิธีการนำเสนอมันเอาคนปัญญาอ่อนมานำเสนอมันเลยดูง่าย จริงมันพูดถึงเรื่องความทุกข์ความสุขนี่ชัดมากนะครับ
ให้คนธรรมดาคิดไม่ได้อะ
อะไรประมาณนั้นนะเหมือน
ถ้าคนปกติให้จ่ามาแสดงก็จ่าก็เล่นไม่ได้เหมือนกัน
เออใช่ประมาณนั้น ใช่ประมาณนั้นแหละ
คือเราลองดูอ่ะ
คุณมาที่นี่คุณต้องมา
อย่าง
สารที่คุณไป
หม
ประมาณนั้น
วดแดนใช่ไหม หมวดแดนเนี่ยก็คือจะโทษทุกอย่างตลอดเวลาว่าที่มันต้องสูญเสีย ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตไปทั้งขาทั้งครอบครัวทั้งอะไรเนี่ย เพราะคนนู้นคนนี้เพราะสงครามเพราะฟอเรสต์มาช่วยมันเพราะอะไรมันถึงอะไรเงี้ย แต่ตัวฟอเรสต์เองไม่เคยโทษสิ่งรอบข้างเลยใช่ไหม ก็มองโลกในแง่ดีอย่าเรียกว่ามองโลกในแง่ดีเลยมองอย่างเข้าใจดีกว่า เพราะอะไรโลกนี้เราอยู่เราไม่มีทางที่จะมีความสุขได้ตลอดเวลา แค่เราจะอยู่ยังไงกับความทุกข์
ชีวิตมันสั้น
แล้ว เราสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ทุกข์อยู่กับความทุกข์โดยที่ไม่ทุกข์อยู่ยังไง ผมเปรียบเทียบงี้นะ เหมือนกินส้ม หรือคุณกินปลา
มันไม่ติดคอ
คุณต้องคายก้างนะ คุณต้องบ้วนเม็ดนะกินปลาต้องคายก้างกินส้มต้องบ้วนเม็ดนะไม่ใช่ กินอะไรก็กินหมดอ่ะคือมันต้องเลือกอ่ะผมถึงบอกว่าเวลาคุณไปเจอใครไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องให้เลือกแต่สิ่งดีๆมา อะไรที่เป็นก้างเป็นเม็ดอ่ะก็บ้วนทิ้งคายมันทิ้งไป โอเคนะ